ดังยังโอเคไม่ดับไปเมื่อกี้นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะผู้ชมมาวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยอง นะครับทุนหมื่นเบ็ดร้อยใช่ไหม ขอเข้ามานะครับอันนี้ขอมานานแล้วด้วยนะครับแต่ว่าขออภัยด้วยนะที่แบบว่าไม่ได้จัดให้เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างทุนเยอะนะวันนี้ได้ลุยแล้วนะครับ ไปจัดไปนะครับทุนหมื่นเบ็ดร้อย นะครับไป มาดูว่ารอดไหมกับเกม Jurassic Kingdom นะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยใครเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผมรับชมคลิปนะครับเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะอาจจะเลทหน่อยนะตอนนี้เล่นอยู่เที่ยงพอดีเลยเที่ยงเป๊ะๆนะผู้ชมนะครับ ปกติผมจะลงคลิปประมาณ 5:30 นะ 11:30 นะครับเลทแล้วเอ้า เข้าฟรีว่ะท่านผู้ชมมาเร็วซะด้วยไอ้เหี้ยแล้วเบ็ดร้อยเอา โหเดี๋ยวดูดิ เหลืออยู่ 7,800นะครับเข้าฟรี ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะผู้ชม แต่วันนี้ปั่นยุทธคนดูยังมีอีก2ยุทธนะครับรอติดตามรับชมกันได้ทุนเยอะมากบอกเลย นะครับวันนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งคลิปที่ท่านผู้ชมทางบ้านให้มายุทธทุนเยอะมากๆนะครับบอกไว้ก่อนรอติดตามได้เลยบ่ายๆนะครับ อุ้ยได้มา1,000แต่เบ็ดร้อยมันต้องเยอะกว่านี้หน่อย สมกับเป็นเบ็ดร้อย บ้า 2,000 เองเหรอโอ้โห 2,000นะผู้ชม <coughs> ยังไงเนี่ย เป็ดยังไงเนี่ยเข้าฟรีกว่า เฮ้ย2ฟรีแบบติดๆท่านผู้ชม สวยงาม เอานี่ ไอ้เหี้ยน้อยไปอีก3หมุนเองท่านผู้ชมไม่เข้าเลย ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮ้บนี่หรือเปล่าโอเค <coughs> โอ้ย พันเดียวนะครับนี่ฟรีเบ็ด102รอบ โคตรกากเอาจริง เอ๊ะ อู้ เฮ้ย ฟรีบ่อยเวอร์3ฟรีแล้วพี่น้อง โอ้โห3ฟรีในระยะเวลาแค่ประมาณ4นาทีนะผู้ชม ปาด โอเคถ้าไม่แตกผมจะเปลี่ยนเกมละ <coughs> ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โหอะให้โอกาสอีก สัก นิดนึงนะบวกอยู่ 1,800 ตอนนี้นะผู้ชมนะแต่ดูดิ เบ็ดร้อยแต่ละดอก ได้1,000 2,000 2,000 1,000 1,000 นะครับ ตายอย่างนี้ หรือว่าเปลี่ยนเกมเลยวะท่านผู้ชม ไปทุนหมื่นเบ็ดร้อยเกมอื่นบ้างดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมไปต่ออีกเกมอื่นดีกว่าเดี๋ยวจิ้มดูเลยว่าเกมอะไรนะครับไป5นาที ได้มา3ฟรีนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดู YouTube อะตอนเนี้ยไป มาเอาเป็นว่าเกมนี้นะครับผู้ชมนะครับก็เป็นเกมที่แทบจะไม่มีคนพูดถึงเลยนะครับผมหยิบมาให้นะทุนหมื่นเบ็ดร้อยเมื่อกี้ผมพูดผิดใช่ไหมทุนหมื่นเบ็ดพันก็เฮียแล้ว ทุนหมื่นเบ็ดร้อยนะครับ เมื่อกี้ Jurassic Kingdom คือกดไป3ฟรีนะครับแหมมันควรที่จะได้สัก 15,000 เนาะเป็นขั้นต่ำ แต่มันไม่ได้เลยนะครับก็เลยเอาถอยดีกว่าท่านผู้ชมเปลี่ยนเกมนะครับ <coughs> มาเกมนี้ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ อู้ ก็คูณเยอะดี โอเค ยังไม่เข้าฟรีนะครับ เอาหน่อยดิ บวกอยู่ทีละพันสองพันตอนนี้ โอเค เล่นมาตั้งนานนะ อยู่ที่เดิมจริงๆนะผู้ชม แต่ก็จะไม่เปลี่ยน bet นะครับ คอนเซปต์เราคือทุนหมื่น bet ร้อย เอา สวย ยังบวกอยู่ยังบวกอยู่ ก็ว่ากันไป มีเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ได้หวือหวาให้ตื่นเต้นอะไรมากเลยนะ เนิบเนิบช้าๆ1 2 3 4เรียบร้อยเข้าฟรีมาดิ โอเค พูดไม่ขาดคำนะครับตอนนี้มี 12,000 หมื่นปลายพอเลย มาดิ โอ้โห พอกันเลย Jurassic Kingdom โยกมาเกมนี้ก็ได้เหมือนกันเป๊ะ พันเดียวไอ้เหี้ยบ้าปะ โอ้จ่ายน่าเกลียดชิบหายท่านผู้ชมมันก็น้อยเกินนะ เอาจริง ครับตอนนี้มี 13,000 นะครับบวกอยู่ในแดนบวกก็จริงแต่รู้สึกแบบ รู้สึกไม่มันรู้สึกไม่สะใจยังไงอย่างนั้นนะผู้ชมนะรู้สึกแบบไม่ว้าวอ่ะ เฮ้ย 1 2 3 4อีกรอบหนึ่งโอ้ตายแล้ว เข้าฟรีบ่อย5รอบแล้ว รวมกับ Jurassic Kingdom นะ คือ2เกมนี้มันเข้าฟรีถี่กันเลยนะทั้ง2เกมนั่นแหละนะครับดูว่ามันจะเกินสัก 2,000 ให้เราได้ไหม ก็แค่นั้นไอ้เหี้ยมาดิเอา อุ้ย หลังๆเริ่มเบ็ดร้อยนี่เริ่มเห็นแตะหมื่นบ่อยนะ ท่านผู้ชม อุ้ย เอาบวกหมื่นวะ เอาบวกหมื่นวะ เอาบวก13,000 14,000ยังมีอีกขอสัก 20,000 ไป วายได้เออีกเอ้าสวยเลยสวยเลยวันนี้ผมมาอีกแล้วไป จบ จบเจ้าไม่เล้าหรือ จบเจ้าไม่เล้าหรือ โอ้โหแต่มันก็สมกับเป็น bet 100นะผู้ชมนะ นะ นี่แหละคือสิ่งที่ท่านผู้ชมบางกลุ่มนะพยายามบอกผมว่า ผมเล่น bet แพงหน่อย คือเราช่องผมมันไม่ค่อยได้เห็น ระดับนี้บ่อยๆเพราะว่าผมเล่น bet 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ bet สุดๆก็20 30นะไม่แตะ bet 100สักทีนะก็เลยไม่ค่อยได้เห็นจริงๆอันนี้ยอมรับที่ท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ว่า อยากเห็นแบบมันบุ้มบั้มแบบนี้ก็ต้องเล่น bet แพงๆมันก็จริงแหละท่านผู้ชมนั่นแหละ ฟรีที่ดีคือฟรีอย่างนี้ มาครับบวกอยู่ราวๆ 25,000 ตอนนี้ นี่แหละเนาะ จริงจริงจริงนะครับ อยากเล่นอยากได้ใหญ่ๆแบบนี้ต้องเล่น bet ใหญ่ๆจริงอันนี้พูดถูกนะครับ อ่ะสำหรับใครที่บอกผมไว้ จัดไปนะครับหลังๆนี่ผมเล่น bet 100 bet 200บ่อยนะครับก็น่าจะได้เห็นแตกแบบนี้บ้าง ขึ้นมาบ้างนะจากที่ช่องผมมันจะมีแค่ bet 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40 50อะไรประมาณนี้อยู่แถวๆนั้นนะครับอ่ะ แต่ก็ไม่บ่อยนะนานๆทีแล้วกันนะผู้ชม แต่ภาคหลังนี่ผมพูดโอ้ยเฮียไม่ดีพูดไม่ดี ไม่อยากพูดเท่าไหร่ นะแต่ก็ท่านผู้ชมดูจากคลิปผมก็จะเห็นแหละนะว่าผมบึ้มบั้มหลักหมื่นมาหลายคลิปละอยู่ในแดนบวกแล้วกันนะในเดือนนี้นะครับ โอเคอีกไม่กี่วันก็จบเดือนละ <coughs> น่า จะประคองให้มันอยู่ในแดนบวกไว้นะครับไปเจอกันทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ